ถัดมาร้านที่4นะครับก็จะเป็น sausage roll นะครับก็จะเป็นอาหารประจำชาติของคนอังกฤษนะครับดูจากชื่อเองมันจะเหมือนกับขนมปังไส้กรอกอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะตัวแป้งเนี่ยมันเป็นแป้งพัฟนะครับแล้วก็ตัวข้างในก็จะเป็นเนื้อบดนะครับก็จะมีไส้ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าถ้าตัวที่เขาบอกว่าเป็น original เองเนี่ยไส้ก็จะเป็นหมูนะครับแล้วก็มีพวกเครื่องในต่างๆครับแต่ว่าบังเอิญว่าวิเล็งไปเห็นว่าเขามีตัวที่เป็น lamb ครับเป็น lamb and mince นะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยชอบ lamb นะครับก็เลยซื้อ lamb มาลองกินดูครับ
โอเคมาลองชิมกันครับ อันนี้เป็น sausage roll นะครับ แล้วก็เป็น lamb นะครับ อันนี้ไส้เป็น lamb 6 ปอนด์ก็ประมาณไม่ถึง 300 ดีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ราคาถือว่าดีเลย แล้วก็อุ่นๆครับ ร้อน ตอนแรกดูคิดว่ามันเย็นนะครับ แต่ไม่เย็นนะครับ ดูหน้าตามันดูชืดๆนะครับ ไม่น่าอร่อย แต่ว่านี่อร่อยมากเลยครับ แล้วก็แป้งมันกรอบนะครับ แล้วก็เป็นพัฟแบบเบาๆ อันนี้เป็นรสแกะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อแกะบดแล้วก็มีมิ้นท์ครับแต่ส่วนตัวที่ชอบนะครับก็จะบอกว่ามันอร่อยครับ นี่ถือว่าอร่อยครับอันนี้เกินความคาดหวังดีครับ ถือว่าราคาดีมากนะครับใน Borough Market เองอันนี้ 6 เหรียญนะครับ ถ้าจะกินคนเดียวนี่อิ่มสบายเลยนะครับ แล้วก็รสชาติดีนะรสชาติเข้มข้น แป้งก็พัฟเบาอร่อย เป็นหนึ่งอย่างครับที่ควรจะลองครับ